มีหมู่เพื่อนถามมาว่าเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี่เมื่อยบ่ ก็ตอบได้เลยนะ มันก็สิเมื่อยเป็นธรรมดาเนาะ การทำงานสิเมื่อยเป็นธรรมดา แต่ก็ว่าเฮาก็ทำงาน เฮาก็บ่ได้ถูกเอาเปรียบเอาหยังเนาะ เฮาก็เฮ็ดงานได้ตามที่เพิ่นวางออกหั้นแหละเนาะ เฮ็ดงาน เจ็ดแปด ชั่วโมงคือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของผมมัน มันบ่แม่นเนาะ มันบ่แม่นงานเฮ็ดเป็นชั่วโมง มันเป็นงานเหมาเนาะ ก็ตักโกยขี้ไก่ไปนี่แหละครับเนี่ย โกยขี้ไก่ไป โกยหลายได้หลายเนาะ โกยน้อยได้น้อย อืม ก็บ่แม่นงานรายวัน บ่แม่นงานรายเดือน ก็เป็นงานเหมาที่สองเดือนจั่งได้เทื่อหนึ่งเนาะ ถ้าบ่มีกินเฮาก็เบิกได้เนาะ เฮาก็เบิกไปก่อนนี่ล่ะ ก็บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิได้หลายเนาะ แต่ก็ได้พออยู่พออยากนี่ล่ะ ได้พอมีเงินเก็บบ้างเล็กน้อยเนาะ เออ แต่ก็บ่ได้หลายดอก แต่ก็สิพยายามสู้ สู้คือเก่าเนาะ สู้คือเก่า สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะ ถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจก็ช่วยคอมเมนต์ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กันแหน่เนาะ สิได้เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะ ถ้าคลิปประมาณนี้ยอดวิวดี ก็สิปรับปรุงเฮ็ดคลิปที่แบบเพื่อนๆชอบเนาะ เออ แต่ว่าก่อนอื่นก็ให้ทุกคนกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นี่เด้อครับเด้อ